นางเอกตัวน้อย น้องมะลิ ลูกพ่อปอ น้ำตาสั่งได้สมเป็นสายเลือดศิลปิน สมกับที่เป็นสายเลือดของพระเอกผู้จากไปอย่างพระเอกปอทฤษฎีจริงๆเลยล่ะค่ะ เมื่อน้องมะลิ พาขวัญลูกสาวตัวน้อยนั้นได้โชว์ acting สุดเลิศน้ำตาสั่งได้ในฟ้าเพียงดิน ละครเรื่องแรกที่รับบทเป็นนางเอกวัยเด็ก เล่นเอาทึ่งกันทั้งกองเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะใหม่ภควัตผู้กำกับที่ถึงขั้นเอ่ยปากชมน้องมะลิอนาคตไกล เพราะนอกจากอินเนอร์การแสดงที่ไม่ธรรมดาแล้ว มะลินั้นยังสามารถทำงานและรับผิดชอบบทของตัวเองได้ดี โดยแม่โบว์ แวนด้านั้นไม่ได้มาคุมที่กองเลย ซึ่งน้องมะลิเนี่ยมีใจทำงานละครอยู่แล้ว ก็สู้ไม่ถอย จะแอบกังวลเรื่องบทเล็กน้อย แต่ทันทีที่ผู้กำกับบรีฟเรื่องอารมณ์อินเนอร์ต่างๆโดยเฉพาะซีนเศร้าซึ้งมะลิเนี่ยถึงกับน้ำตาคลอก่อนถ่ายจริง แต่ฉากไหนที่ต้องการพลังแห่งความสดใส ออร่าความน่ารักของน้องมะลิเนี่ยก็เปล่งประกาย ยังไงก็ตามชมตามเชียร์ฝีมือการแสดงของน้องมะลิได้ตอนแรกวันพุธที่ หก กรกฎาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ